สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาชมผักหอมฝรั่งนะครับ ไชฟว์เป็นผักหอมฝรั่งนะครับ มีดอกสีม่วงอมชมพูนะครับ ต้นหอมฝรั่งครับ มีดอกสวยงามนะครับ สีม่วงครับ เป็นทั้งผักสมุนไพรและก็เป็นไม้ประดับด้วยนะครับ ลักษณะของเขาก็เหมือนกับต้นหอมไทยนะครับ แต่มีใบขนาดเล็กนะครับ ใช้กินสดนะครับ เป็นทั้งผักและกะดอกไม้ประดับนะครับ ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนายนนะครับ ออกดอกนะครับ นิยมกินสดนะครับ เป็นผักหอม เป็นผักที่มีคุณประโยชน์ทั้งสารอาหารนะครับ เป็นผักที่นิยมกินสดนะครับ ใส่กับเมนูอาหารจำพวกปลา และก็อาหารประเภทไข่นะครับ และก็สลัดนะครับ ใส่กินสดครับ เป็นผักหอมที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ อ่อนกว่าผักหอมไทยนะครับ เหมาะสำหรับโรยหน้าขนมครกนะครับ เป็นผักที่เล็กนะครับ อันนี้คือช่วงฤดูเดือนเมษา พฤษภา มิถุนายนนะครับ เขาออกดอกนะครับ เป็นผักที่มีสารอาหารพวก แล้วก็มีวิตามินนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 5 6 นะครับ แล้วก็ยังมีวิตามินซี วิตามินเคนะครับ เป็นสมุนไพร เป็นผักสมุนไพรนะครับ ลักษณะใบของเขากับเล็กๆครับพี่น้องครับ กลวงข้างในเหมือนผักหอมไทยนะครับ แต่มีลักษณะใบเล็กครับ ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ฤดูหนาวก็บ่ตายนะครับ เพราะว่าเงาของเขาอยู่ใต้ดินนะครับ เงาเล็กๆครับ ขยายพันธุ์ด้วยเงาและกะเมล็ดนะครับ ดอกสีม่วงอมชมพูนะครับ สวยงามครับ สูงได้15เซนติเมตรนะครับ สูงเต็มที่ครับ เป็นผักที่ให้สารอาหารจำพวกแคลเซียม โพแทสเซียม โปรตีน ไฟเบอร์ วิตามินเค วิตามินซี วิตามินเอนะครับ เป็นผักสมุนไพรนะครับ สรรพคุณของเขาครับกับป้องกันโรคเบาหวาน วัณโรค ป้องกันเลือดกำเดาไหล แก้อาเจียน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย